คุณธรรมนัส รับงบติดยศ ธรรมนัสซดอาจม ไอ้ที่พูดกับชาวบ้านไปว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องจัดการประยุทธ์ไม่จริงครับ เข้าไปเอาเงินก้อนใหญ่ ในงบประมาณ นี่ละถึงกันละ นะครับไปถึงกันในนั้น แล้วท่านจะเห็นครับพอวันที่1 ตุลาแล้วจะมีการผลักการใช้งบใหม่เร็วที่สุดเพื่อจะเก็บเงินค่าตง ค่าหัวคิวโครงการต่างๆที่ตนจัดลงไปแล้วผู้รับเหมาเตรียมแล้ว แล้วเงินก้อนนี้ จะต้องเร่งจัดให้เสร็จ เพื่อไปสู่การเลือกตั้ง มันก็ผ่านแน่ <laughs> อภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านแน่แล้วไปจบเอาเดือนมีนาคมครบ4 ปีรัฐบาลประยุทธ์ แล้วก่อนจะเลือกตั้งก็ประมาณเมนาเมษา จากตุลาถึงเมษารีบผลักโครงการรีบผลักโครงการ ประมูลงานให้เสร็จแล้วก็รับหัวคิวเอาเงินนี้ไปซื้อเสียงต่อครับ นี่คือผลประโยชน์ที่คุณธรรมนัส เห็นเป็นรูปธรรม ยังไม่ใช่เท่านั้นครับ ผลประโยชน์ที่หากินรายวันเป็นปกติ อันนี้มีหลักฐาน หลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐาน เรื่องการทำมาหากินเป็นปกติ ที่คุณธรรมนัสยังต้องอาศัยบารมีของประยุทธ์ประยุทธ์ก็รู้ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่มึงหากินอะไรกูรู้หมด ดังนั้นป้อมก็ต้องเป็นล่มกลางให้ธรรมนัสไปหากิน การหากิน ก็มีแต่ข่าวแต่ไม่มีใบเสร็จมาวางให้ท่านเห็น ว่าใบเสร็จเรื่องธุรกิจสีเทาเป็นอะไรบ้าง โควต้าหวย นะครับ เรื่อง สิ่งผิดกฎหมายต่างๆแน่นอนครับ มันก็ต้องธุรกิจผิดกฎหมายแล้วมันถึงจะทำเงินได้เป็นก้อนเป็นกำถึงจะมีมาแจกเลี้ยงกล้วยกันนี่ไง คนก็หวังว่าเอากัดฟันธรรมนัสกูหลับตาให้มึงมึงคว่ำประยุทธ์กันแล้วกัน ผมถึงบอกงานนี้ธรรมนัสฆ่าตัวตายแล้วครับ ผ่านงบ อย่างเต็มที่ รูปธรรมก็เห็นอย่างที่ผมบอกได้โควต้าตั้งงบประมาณตั้งกรรมาธิการพิเศษอีกแล้วก็ดูต่อไปครับพฤศจิกาธันวามกราประมูลงานกันลืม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  เก็บเงิน ใบเสร็จใบเล็กๆครับ ใบนี้ประมาณ 1,000-2,000 ล้าน หากินโดย บุคคลคนนี้ชื่อนายวุฒิลักษณ์เตชะพงษ์พันธ์ครับ นาย วุฒิลักษณ์เตชะพงษ์พันธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ เป็นคนที่นายประยุทธ์ตั้งขึ้น นะครับ ตั้งขึ้นเลยครับ แล้วเป็นคนที่ได้งานประมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ติดต่อกันหลายครั้ง ใน หลักฐานจากสำนักข่าวอิสรา นะครับ โปรไฟล์ บริษัทของนายวุฒิลักษณ์ เป็นบริษัทขายโล่ให้ตำรวจประมูลงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชื่อผู้กรรมการผู้จัดการถือหุ้นเกือบ 100% ในบริษัท นะครับ เป็นผู้ช่วย รัฐมนตรีที่นายประยุทธ์แต่งตั้งครับ เป็นคู่สัญญากับรัฐ8 ปี 2,500 ล้านบาทครับ เห็นไหม เป็นข่าวจาก สำนักข่าวอิสราเมื่อวันที่ 29 พฤษภา สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับนายวุฒิลักษณ์เตชะพงษ์พันธ์กรรมการผู้มีอำนาจและผู้ถือหุ้นใหญ่ ในบริษัท GAA Enterprise Thailand จำกัดพบว่าเป็นชื่อเดียวและนามสกุลเดียวกัน คือกับนายวุฒิลักษณ์เตชะพงษ์พันธ์สะกดเหมือนกันทุกอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคำสั่งสำนักนายกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีและให้ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่กับ นายธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ไปหาอยู่หากินกัน เป็นประจำ นะครับ นี่คือลายเซ็นของประยุทธ์แต่งตั้ง ก็คงจะเป็นโควต้าแหละครับ ที่นายธรรมนัสส่งเข้ามา ก็ขนาด ธรรมนัสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมา ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยนะ ไอ้เจ้าวุฒิพงศ์คนนี้ไอ้เจ้าวุฒิลักษณ์คนนี้ ยังประมูลงานโล่ป้องกันโล่กันกระสุนของ ตำรวจอยู่เลยครับ ท่านดูนะครับนี่คือ ลายเซ็นของคุณประยุทธ์แต่งตั้งคำสั่งสำนักนายกที่ 174/2565 เรื่องมอบหมายให้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ ลงนามเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ใครบอกเอ้าเฮ้ย ประยุทธ์ไม่ทุจริตนี่ไง ไม่ทุจริตยังไง มันต้องการจะเป็นนายก ไอ้นายกมาจากการรัฐประหารมันก็ง่ายสิไม่ต้องเอาใจใครทั้งนั้นน่ะ แต่วันที่คุณจะต้องเป็นนายก จากระบบประชาธิปไตยก็ต้องรวบรวมมวลชนตัวแทนเข้ามา ถ้าคุณจะบอกอย่างนั้นรัฐประหารดีกว่า ไม่ต้องเอาใจพวกผู้แทนก็กินกันเองในหมู่ทหารไง แล้วตรวจสอบไม่ได้เลยอย่างนี้ยังตรวจสอบได้ ผมพูดเข้าไปเรื่องอย่างนี้กดไลค์ได้เลยครับ ไม่มีความผิดอะไรจะเอาผิดอะไรไม่ใช่112เห็นไหมครับเปิดเผยได้ สื่อมวลชนเขาก็พูดเต็มที่ถ้าเป็นเรื่อง112ไม่ได้พูดไม่ได้ อันนี้ ในภาวะการอย่างนี้ก็เปิดโปงได้ แล้วก็มีรูปด้วยครับ นายวุฒิรักษ์นั่งอยู่หลังนายธรรมนัสนี่ไงครับ เห็นไหม ประเด็นที่3ที่ผมบอกว่าผ่านแน่ๆนะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจในอนาคตผ่านแน่ๆดูจากไหนฮะ ผมบอกดูจากสัญญาณของวัง เมื่อวานนี้เป็นงานวันเกิดของราชินีนุ้ย แน่นอนที่สุดคุณประยุทธ์ก็ช่วงชิง สถานการณ์นี้ การจัดงานราชินีวันเกิดราชินีเป็นเรื่องปกติก็ต้องขึ้นป้าย ผมก็ติดตามมาทุกปีครับวันที่3มิถุนายน ปรากฏว่าป้ายใหญ่ทำทั่วประเทศก็ใช่ แต่ปีนี้พิเศษ จนบอกได้ว่าเป็นนัยยะสำคัญพิเศษคืออะไร นายประยุทธ์ ใช้เงื่อนไขของวันเกิดราชินี โดยเฉพาะในช่วงหลัง จะเห็นว่าราชินีนุ้ยโดดเด่นมาก ก้อยหายไปเลย ก็อ่านได้ว่าเกมการเมืองในวังนั้นรัชกาลที่10เชิด คุณนุ้ยเต็มที่อย่างที่ผมวิเคราะห์กับท่านไปแล้วว่าการจัดการตอนหลังนี้เขาจัดให้ก้อยให้ภาพหายไปเลยจะหายไปไหนไม่รู้ไม่ให้เห็น ดังนั้นอำนาจ ก็จะอยู่เริ่มวางอยู่ที่ คุณราชินีนุ้ยแล้วเหมือนกัน ประยุทธ์ก็เลยจัดงานใหญ่โตมโหฬาร การจัดงานใหญ่โตมโหฬารนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวแต่ฉบับที่ลงข่าวดีที่สุดที่ผมคิดว่าน่าจะมาให้ท่านดูคือ Bangkok Post ครับ จัดงานระดับวันเกิดกษัตริย์เลยนะผมบอกท่านนะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ ประยุทธ์ ได้ ใช้เงินก้อนใหญ่ ในการจัดงานวันเกิดให้นุ้ยเพื่อจะเป็นสายโซ่ โหน ให้อยู่ต่อจน ผ่าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณธรรมนัสไม่รู้หรือเรื่องอย่างนี้ในเมื่อกล้วยกับครับปากคุณธรรมนัสอยู่แล้วพอเห็นอย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วแต่คนข้างนอกอาจจะมองไม่เห็นผมจึงบอกอนาคตล่วงหน้าว่าประยุทธ์ผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ และผมถึงบอกกับท่านไงว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่ว่าเอาประยุทธ์คว่ำเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องเปิดโปงเพราะไอ้ การเมืองยกมือนี่มันเป็นการเมืองซึ่งเผด็จการเขาสร้างขึ้นมาให้ระบบประชาธิปไตยมันอ่อนแอที่สุดระบบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งง่ายที่สุด เลือกตั้งนายกโดยตรงครับ ซึ่งทำไม่ได้ในประเทศนี้ ตราบเท่าที่ยังมีกษัตริย์อยู่ แต่เลือกตั้งนายกอบจได้ เลือกตั้งนายกอบตได้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมได้แต่ห้ามเลือกนายก รัฐมนตรีของประเทศไทย แล้วก็ออกกฎหมายให้สสมีอำนาจมากเหลือเกิน ขายตัวก็ได้ถูกขับก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องออกจากสสก็ออกกฎหมายอย่างนี้มันก็พังหมดนะครับดังนั้นอย่าเสียกำลังใจ ใครจะขายตัวยังไงก็ถือว่านี่คือผลพวงของระบบเผด็จการที่มันสร้างขึ้น เพื่อให้คนมันชั่ว คนดีๆก็ต้องรักษาตัวเองถ้าใครจะบอกว่า ก็ คนดีก็ต้องดีเสมอไปมันไม่ใช่ครับระบบมันมีส่วนสำคัญ ดังนั้น เรื่องการฉลองวันเกิด ขนาดใหญ่ ให้กับนุ้ยเป็นพิเศษ งบอีกเท่าไหร่ครับ นี่ครับ รายละเอียดจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจรัฐบาลจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระราชินี เฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายนอย่างสมพระเกียรติยิ่งใหญ่ที่สุด เงินทั้งนั้นนะครับ สั่งแม้กระทั่งหน่วยงานเอกชน บริษัทห้างร้าน ต้องร่วมกันจัดบริษัทใหญ่ๆนะชาวบ้านเขาไม่จัดอยู่แล้ว ผ้าบน เวลาจัดจะต้องผูกผ้าสีม่วงวันเกิดยายนุ้ยเขาไง ผ้าสีม่วงอยู่ข้างบนสีขาวอยู่ข้างล่าง ต้องตั้งอยู่หน้า อาคารเอกชน เห็นไหมครับ เวลาออกจากอาคารจะมีรูปแบบนี้รั้วกำแพงอาคาร ภาคเอกชนหรือบ้านเรือน ประดับธงอักษรพระนามาภิไธยสธ สุธิดาไงสธนี่ ประดับผ้าระบายสีม่วงอยู่ด้านบนและผ้าระบายสีขาวอยู่ด้านล่าง ค้างภาพนี้ให้หน่อยนะครับ ส่วนถ้าเป็นหน่วยงานราชการให้ประดับยังไงบอกละเอียดหมดเลย อ้าว เสร็จแล้วมีการจัดงานสำคัญสำคัญ นะครับหนึ่งจัดการพิธีทางศาสนา เป็นเรื่องปกติครับจัดพิธีทางศาสนา มันไม่ได้เสียอะไรมากไปทำบุญ สองนี่ไง จัดถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม ในพิธี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่3มิถุนา เวลา 18 น.และเวลา 19.19 น.ตามลำดับ โดยส่วนกลางจัดพิธีณท้องสนามหลวง เห็นไหมครับนี่แหละงานสำคัญละ มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบในพิธีพร้อมภริยาส่วนภูมิภาคจัดทุกจังหวัด จัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่เหมาะสมในที่ต่างประเทศ ให้ทุกสถานทูตสถานกงสุล จัด พิจารณาการจัดพิธี ทั้งหมดโอ้โห เอ๊ะตกลงเอากระดาษไปซื้อได้ไหมครับผ้าสีม่วงนี่ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ไปซื้อได้เหรอ ใช้เงินทั้งนั้น อันนี้อยู่ในงบส่วนไหนล่ะครับคุณประยุทธ์ สามจัดเครื่องสักการะพานพุ่มทั่วประเทศหน่วยราชการ จัดพิธีเชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มจากห้องจากท้องสนามหลวง ยังอีกนะ มีโอกาสพบแล้ว เมื่อวานนี้ พอจัดงานเสร็จก็จะเอาพานพุ่มจากท้องสนามหลวงไปทูลเกล้าถวายณพระที่นั่งอัมพรสถาน ในวันเสาร์ที่4คือวันนี้เวลา 9 โมงเช้า หนังสือพิมพ์ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยว วันจันทร์อาจจะเอามารายงานท่านก็ได้ ทั้งนี้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะเชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มไปทูลเกล้าถวายและขอพระราชทานให้มีผู้แทนพระองค์ออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่ม 4จัดทำสารคดีโทรทัศน์ เกี่ยวกับพระเกียรติ ในรายละเอียดพระเกียรติเดี๋ยวผมจะไปพูดในข่าวประจำรายการนะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ตกลงเขาทำฟรีเหรอ ฮะสารคดีโทรทัศน์ 5จากกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อันนี้ธรรมดา นะครับ ผมถึงบอกว่าเพื่อนๆครับนี่แหละ สิ่งที่เรา กำลังพูดถึงว่า แล้วทำไมมันถึงจะผ่านนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็สัญญาณมันบอกอย่างนี้แล้วประยุทธ์ก็โหนแล้ว วังก็เปิดให้ทำเต็มที่ซึ่งทุกปีไม่มีนะครับไม่มีครับ งานวันเกิดราชินีนุ้ยจัดที่สนามหลวงยิ่งใหญ่อย่างนี้ไม่มีครับจะเรียกว่าเป็นงาน เฉลิมฉลองวันเกิดราชินีสุธิดาขอโทษนะครับที่เรียกชื่อเต็มไม่ได้เพราะจำไม่ไหวราชินีนุ้ยก็แล้วกัน ในโอกาส จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ <laughs> อันนี้ก็ตรงประเด็นดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ <laughs> ให้รู้กันทั่วๆให้ถึงประเด็นประกันผมยินดีฮะ อันนี้แหละมันบอกให้เห็นถึง ความเชื่อมโยง ระหว่างการเมืองกับสถาบันกษัตริย์ทั้งทางตรงทางอ้อมโดยเฉพาะงบประมาณ ดังนั้นความหวังที่ เราจะพัฒนา ชีวิตคุณภาพชีวิตของประชาชนนี่มันไม่ง่ายหรอกครับก็ดูสิบอกเงินไม่มีเงินไม่มี จัดงบ วันเกิดให้แก่ ราชินีนุ้ยเต็มที่นี่ยังไม่รู้ว่าถวายเงินเท่าไหร่นะ แล้วอย่างนี้ฝ่ายค้านอภิปรายได้ไหม ไม่ได้ปิดปากหมด